ถ้าเจ้าอยู่ในช่วงมองหาที่ดินไว้สร้างห้องแถว หอพัก อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรรน้อยๆ สร้างบ้านเพื่อการเกษียณ หรือเฮ็ดบ้านสวนเพื่อการเกษตร มีพื้นที่ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ เฮ็ดฟาร์ม ใกล้เมืองพัทยา มีร้านสะดวกซื้อและแหล่งน้ำหลาย ที่ดินผืนนี้ก็ตอบโจทย์ได้แน่นอนเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาเจ้ามาพับกบ แฮแร่ มาพ้อกับที่ดินขนาด 1 ไร่ที่อยู่ใกล้กับเทศบาลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีเด้อพี่น้อง ที่ดินผืนนี้มีขนาด 1 ไร่ เฮาสามารถแบ่งขายแปลงละ 200 ตารางวา ในราคาแปลงละบ่ฮอด 2 ล้านเด้อ บอกเลยว่าคุ้มหลายๆ เพราะที่ดินแบบนี้หายากแล้วเด้อพี่น้อง ที่ดินก็งาม มีถนนสาธารณะ มีไฟฟ้าเข้า และก็มีน้ำบาดาลให้ใช้ฟรีอีกต่างหาก ทำเลก็ดีโพด ใกล้ทั้งโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์พัทยา โครงการหมู่บ้านหรู และสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ หลาย บรรยากาศก็เงียบสงบ บ่ได้วุ่นวาย แต่ก็บ่เปลี่ยวจนเกินไป อยู่ใกล้ชุมชน ใกล้ร้านสะดวกซื้อ พี่น้องสามารถเฮ็ดเป็นบ้านสวนเพื่อการเกษตรได้เด้อ ที่นี่ดินก็ดี น้ำก็ดี มีพื้นที่ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ เฮ็ดฟาร์มเล็กๆ เลี้ยงสัตว์ ใช้ชีวิตจิ๋วๆ สบายๆ บรรยากาศก็ดี เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนในวัยเกษียณ หรือถ้าสิลงทุนสร้างหอพัก ห้องแถว หรืออพาร์ตเมนต์ เพื่อสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวก็ได้คือกันเด้อ เฮาก็ยังมีที่ดินให้เจ้าสามารถขยายกิจการได้ในอนาคตอีกนำ เรื่องทำเลนี่บอกได้เลยว่า ใกล้ถึงถนนสายหลัก คือถนนทางหลวงหมายเลข 36 และทางหลวงหมายเลข 7 หรือที่เฮาคุ้นเคยคือถนนมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยาเด้อ จากจุดนี้ขับรถมาเมืองพัทยาแค่ 10 นาทีเองเด้อ สิไปเที่ยวไปพักผ่อนก็สะดวกหลาย ซึ่งราคาที่ดินในโซนพัทยาบางละมุงนี่ก็มีมูลค่าและราคาประเมินที่ขึ้นทุกปีเด้อ ไผที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดี ราคาน่าฮัก บรรยากาศน่าอยู่ ใกล้เมือง แต่ก็ยังเงียบสงบ บ่ได้วุ่นวาย ที่นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดเลยเด้อพี่น้อง สำหรับไผที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลหรือนัดไปเบิ่งสถานที่จริง ได้ทั้งเบอร์โทรและไอดีไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี่เด้อ ฝากติดตามช่องของเฮาไว้นำแหน่เด้อ ข้อยสิเอาของดีๆ แบบนี้มาให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้ข้อยขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย